นี้ปรำพิธีได้กำลังเริ่มจัดนะครับ พิธีเราจะเริ่มตอนประมาณ5 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวจะมีนางรำมารำประมาณ4 โมงนะครับ แล้วใครอยาก ได้เป็นพระผงนะครับ ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ เป็นพระผง อาจารย์ทำแล้วก็ข้างหลังมีเส้นผมของอาจารย์นะครับ เล็ก200ครับ ใหญ่300ครับ ใครสนใจ บอกได้นะครับ
แต่ต้องรอให้อาจารย์ปลุกเสกก่อนนะครับ
ครับผม เล็ก200ใหญ่300นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมีลูกศิษย์เดินจำหน่ายให้ครับ เอาไง จะเดิน
ให้พาดู เออพี่บอยประกาศได้สองแถวหน้าเนี่ยขอ
บอกแล้วพี่บอกแล้วเดี๋ยวลุก
เขาก็นั่งแล้วเดี๋ยวเขาลุกอ่ะ
ลุกพี่บอกแล้วไม่ต้องพูดแล้ว เดี๋ยวจะหาแบ่งเกรดกัน เดี๋ยวจะหาแบ่งเกรด
คุณบอยเที่ยวก่อนนี่ใครปูผ้าขาวมีเหลือไหม
ครับผม ผมไม่ทราบเลย
พาดูของบวงสรวงดีกว่ามีอะไรบ้างไล่มาขนมขนม
ตอนนี้นะครับเรากำลังจัดของบวงสรวงนะครับ ของทุกอย่างนี่ลูกศิษย์ร่วม มาทำบุญนะครับ
ปูให้เรียบร้อยก่อน
มีทั้งทุเรียนขนุนมะม่วง ส้มโอ กล้วยเงาะ สาลี่
ให้ค่ะวางข้างนอก
ไก่ หัวหมู
วางข้างนอกก่อนเลยค่ะ
ตอนนี้กำลังเริ่มจัดอยู่นะครับ ใครจะมา ช่วยจัดช่วยเตรียมได้นะครับ
อย่าพึ่งค่ะ คนเยอะไป เดี๋ยวอัดเข้ามาแล้วจัดไม่ได้
บอยประกาศได้ลูกศิษย์อาจารย์อ่ะใครมีน้ำใจไปช่วยโบกรถหน่อยรถติดอื้อเลย ไม่ได้มาจุกการช่วยกันหน่อยรถติดบานเลย ไม่เป็นไร
ลูกศิษย์อาจารย์ครับ มีใครมีความสามารถในการโบกรถไล่รถ ช่วยออกไปจากการให้หน่อยนะครับ ช่วยกันหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้รถติดมากเลยครับ ครับ ไปดูโรงทานดีกว่า อันนี้นะครับ ก็มีหัวหมูมีอะไรมาร่วมนะครับ มีทั้งเหล้า กล้วย สับปะรด มีทุกอย่างเลยครับ ตอนนี้ทุเรียน
เพียบเลย
ใครจะมาร่วมอะไรมาร่วมได้นะครับ ตอนนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ทำงานก่อน เดี๋ยวว่างก็โทรหา
ตอนนี้พาดูโรงทานอีกสักรอบนะครับ ว่ามีอะไรแปลกใหม่มาบ้างครับ อันนี้เป็นแกง กับข้าวเนาะ ต้มผักกาดดองกับหมูนะครับ ใครยังไม่ได้ทานข้าว มาช่วยกันทานให้หมดๆนะครับ โรงทานเยอะมากเดี๋ยวไม่หมดครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นเมืองทองน้ำใสก็ยังมีนะครับ กระเพาะปลาก็ยังมีนะครับ
พันชาม
พันชาม มาครับลองมาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับว่ามีอะไรอีกครับ อันนี้ทำอะไรมาครับ อันนี้ต้มมันใส่ขิงครับ
แตงโมหมดไปแล้วค่ะ
แตงโมหมดแล้วค่ะ
ผลไม้หมดไปแล้วนะครับ
ค่ะ อันนี้ต้มมันใส่ขิง แล้วก็จะมีถั่วเขียว
มีถั่วเขียวด้วยนะครับมีถั่วเขียวต้มน้ำตาลด้วยนะครับ
ถั่วเขียวต้มขิงค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ยังเหลือนะครับยังมีอยู่นะครับ
ขายรอบสองค่ะ
อ๋อเอามาเพิ่มรอบสองแล้วครับ
ค่ะ ยอดเลย น่ากินบะหมี่น่ากินเส้นน่ากิน
แต่ตอนนี้มาดูครับมีราดหน้ามาใหม่นะครับ โรงทานเราเปิดราดหน้าเพิ่มแล้วนะครับ มีทั้งขนมเบื้องยวน โรตีใส่ไข่ใส่นม ใส่นมก็เยอะนะครับ ขนมจีน หม้อใหญ่ๆมีเต็มเลยนะครับมาช่วยทานให้หมดนะครับ ขนมจีนแกงเขียวหวาน กี่โลนะครับ มีขนมจีนมาร่วมออกโรงทาน100 โลนะครับ ขาหมูก็ยังเหลือนะครับ
ข้าวหุงอยู่
ข้าวหุงอยู่ครับไม่เป็นไรครับ
ยำข้าวแหนมยังไม่พร้อมไหมคะยังกินอยู่
ไม่เป็นไรครับ แต่ตอนนี้ราดหน้าพร้อมแล้วนะครับ มีราดหน้าเส้นใหญ่และราดหน้าเส้นหมี่ครับ และผัดซีอิ๊วด้วยครับ
เชิญได้เลยนะคะ มาจากไหนคะ
พี่มาจากไหนกันครับ อ๋อมาจากสุพรรณเลยนะครับ พี่ชื่ออะไรครับพี่ เก๋ครับพี่เก๋ครับขอบคุณมากครับพี่เก๋
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ผมประกาศอีกทีนะครับใครยังไม่เห็นอาจารย์ได้ทำพระผง ปู่เวทนะครับมานะครับ ข้างหลังมีเส้นผมของอาจารย์ขุนกวีนะครับ เล็กราคา200ใหญ่ราคา300ครับ คนที่ดูไลฟ์สดอยู่สนใจ ทักแอดมินเพจได้เลยนะครับ เป็นเหมือนเหรียญนะครับ เป็นปู่200 300ครับ เดี๋ยวเอาให้นะครับพี่เพราะว่ายังไม่ได้เข้าพิธี ได้ครับพี่ ใครอยากดูได้บอกได้นะครับใครอยากชมบอกได้นะครับ เรามาดูบรรยากาศ ประลำต่อดีกว่าครับประลำพิธีดีกว่า คือของนี้ ลูกศิษย์เอามาร่วมทำบุญกันเยอะมากเลยครับเลยต้องตั้งโต๊ะเพิ่ม
ไม่ใช่ยกร่ม ยกร่ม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 นู่นร่มที่อยู่หลังคุณน่ะมาทางนี้หน่อยมันร้อน
ครับ
มันร้อนผลไม้ร้อน
ก็ผมเอาไปให้อาจารย์ลงเองไม่ได้เหรอ
อะไรนะครับ
ว่าเอาไปให้อาจารย์ลงเองไม่ได้
ไม่หัวหมูยัง
ไม่ได้ครับเดี๋ยวเข้าพิธีกันครับ
เข้าพิธี
เข้าพิธีทั้งหมดครับอันนี้ผมเอามาให้ดูตัวอย่างเฉยๆครับข้างหลังจะมีเส้นผมอาจารย์นะครับ เล็ก200ใหญ่300ครับเดี๋ยวสักพัก ให้จองก็ได้ครับแต่บอกไว้ก่อนครับ ยังไม่มีครับใครอยากชมบอกได้ครับ
เนี่ยจะเดินมาชมเฉยแล้วก็จะสอบถามด้วยถ้าจะบอกรอทำพิธี
ได้ครับเดี๋ยวผมมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมออกมาบอกอีกทีนะครับ
ได้อย่าลืมแล้วกัน
ได้ครับ ใครอยากชมตัวอย่างไหมครับ เป็นพระผงครับของอาจารย์ครับ เดี๋ยวผมเดินมาให้ดูครับ
แบบเนื้อเงิน
เนื้อเงินเดี๋ยวรอคืนนี้นะครับเดี๋ยวรอปลุกเสกก่อนอันนี้ก็รอปลุกเสกเหมือนกันครับแต่อาจารย์ทำอันนี้มาเพิ่มมีเส้นผมอาจารย์ เลยให้มาบอก
อันนี้เท่าไหร่
เล็ก200ใหญ่300ครับ เป็นเหมือนเหรียญที่อาจารย์สร้างครับเป็นเสียน เดี๋ยวรายงานนี่เลยครับเดี๋ยวผมเดินออกมาบอกเลยครับ
สดๆเปียกๆเลย
สดๆเลยครับ
องค์เล็กเท่าไหร่ครับ
เล็ก200ใหญ่300ก็ทำพิธีก่อนนะพี่หลัง6 โมงนะครับ ใช่ครับ พร้อมรอรับเหรียญนะครับถ้าใครจองเหรียญ
แล้วอันนี้ต้องจองไหม
เดี๋ยวมาจำหน่ายตอนเย็นเลยครับ
มีเยอะป่ะจะหมดก่อนป่ะ
ผมก็ไม่รู้
อยากได้
ครับมีเยอะแน่ครับ
ขอดูหน่อยค่ะ
เป็นเหมือนเหรียญนะครับ
อันนี้เดี๋ยวทำพิธีเสร็จก็จอง
ใช่ครับใช่ครับ ครับแบบ ตอนเย็น พิธี ไปแล้วเดี๋ยวได้ครับ อย่าลืมอันนี้ เดี๋ยวผมมาเดินบอกตอนเย็นนะครับ ยัง กัดมา ไม่รู้ โอนเลยโอนเลยโอนผมเอาเองเลยตอนเนี้ยโอนเลย นะครับ เป็นผม ครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่
ดูแบบนี้
เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้200 300ยังไม่จ่ายเลยครับ ผมเดินมาดูให้อยาก
อยากแล้วแหละนี่ <laughs> เดี๋ยวต้องจองเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยว ไม่ได้เปิด จะเปิดอันเนี้ย พี่เปิดอยู่นะ ได้ยินไหม ได้ยินไหมครับ
ขออันหนึ่งขอดูอันหนึ่ง
อย่าหยิบกันไปนะครับ <laughs> ได้ยินไหมครับ
หัวหมูไม่กี่หัว
ไลฟ์สดได้ยินไหมครับ
หัวหมูเป็ดไก่ที่ใครเอามาเลยครับ หัวหมูเป็ดไก่
ได้ยินไม่ได้ยินบอกด้วยนะครับ ไม่ต้องจองครับเดี๋ยว ผมออกมาเดินตอนเย็นเลยครับเล็ก200ใหญ่300ครับ ไม่ต้องจองครับเดี๋ยว นึกกันไว้เลยครับ
เอาเลย เดี๋ยวพี่อย่าลืมนะ
ครับผม มีใครอยากชมอีกไหมครับ เหมือนกันครับแต่เล็กกว่าครับ ผู้หญิงห้อยได้ครับ โอเคครับ ครับผม เราสังเกตจากแบบเหรียญเลยนะครับ ถ้าอยู่ในเพจอาจารย์จะเห็นที่อาจารย์ลงแบบเหรียญก็คือแบบนั้นเลยครับ
เอาขึ้นมา ไม่หมดเลยสับปะรดเอาขึ้นมา
ขอโทษนะครับ ครับผม ได้ครับ เฮ้ยโทษนะครับ ขอโทษส่งให้คุณป้าหน่อยครับอันนี้แบบใหญ่ครับ แบบเล็กขนาดนี้ อ่ะ ส่งให้วานส่งให้แกดูนะครับครับนี่แบบใหญ่ครับ ยังจองไม่ได้ครับเดี๋ยวรอปลุกเสกก่อนครับ
ทันเขาเปล่าอ่ะ
อันนี้ให้ดูครับ
ทันเขาไหมล่ะ
อะไรครับ
ไปทันเขาเปล่า
ทันครับเดี๋ยวผมเดินมาทันทุกคนแน่เตรียมตังค์ไว้เลยครับ
เอาเดี๋ยวอันนี้ไปด้วยพ่อป้าเอากระไหลแล้วเดี๋ยวดูอันเล็ก
ได้เดี๋ยว สักกันนะครับ ข้างหลังเป็นยันแล้วก็เขียนว่า อาจารย์ขุนกวี ศรีสยามแล้วก็สำนักวิมานอสูรครับ อันนี้ไม่น่าจะมีเลขกำกับครับ ขอบคุณครับ นี่ครับเล็กครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่ครับ โอเคขอบคุณครับ ข้างหลังมีใครดู อะไรนะครับ มีครับแผ่นแปะหลังโทรศัพท์ ราคา300 บาทครับมี ทองเงินนาคราคา300 บาทครับ ติดต่อที่แอดมินเพจที่ขายกันได้เลยครับ ทักส่วนตัวแล้วก็โอนเงินให้อาจารย์ได้เลยครับ มีข้างหลังมีใครดูไหมครับ หมดแล้วคงหมดเลยนะครับ อันนี้ใหญ่ครับ นี่เล็กครับ
รอเสร็จพิธี
ครับผมรอเข้าพิธีก่อนครับ
นี้ใหญ่เท่าไหร่นะครับ
ใหญ่300เล็ก200ครับอันนี้เล็กครับ แบบเหมือนกันแบบเดียวกับเหรียญครับที่อาจารย์สร้าง ข้างหลังมีใครชมไหมครับ
แล้วเหรียญอาจารย์ให้วันนี้เหรอ
วันนี้ครับ ก็เข้าพิธีเสร็จก็ได้รายชื่อไว้เลยครับ
พร้อมกับเหรียญในที่
ใช่ครับ ข้างหลังจะมีเส้นอาจารย์ครับ ปลุกเสกก่อนครับเดี๋ยวปลุกเสกในพิธีก่อนครับอันนี้ใหญ่ครับ ใหญ่300เล็ก ผม ครับ
พี่เขามาจากมาเลเซียมาจาก สิงคโปร์หรือมาเลเซีย
มาจากไหนครับ
มาจากมาเลครับ
มาเล
ครับ
เป็นคน ไทยหรือคนมาเล
คุณมาเลชิน
อ๋อเป็นคนมาเลเซียเลยครับผมมาจากมาเลเซียเลยเหรอครับ
ใช่
แล้วรู้
ลูกศิษย์อาจารย์รุ่นแรก
นะครับขอโทษนะครับ อันนี้ใหญ่ครับอันนี้เล็กครับ เหมือนเหรียญที่สร้างนะครับ เป็นเศียรองค์ปู่ครับ ข้างหลังจะมีผมอาจารย์อยู่ คือข้างหลังอันนี้ครับเป็นยันแล้วก็จะมีผมอาจารย์อยู่ข้างหลังครับ อาจารย์จะฝังผมไว้ที่ตรงนี้
แล้วองค์เล็กมีไหมคะ
องค์เล็ก องค์เล็ก200ครับ
มีผมอาจารย์ป่ะ
โอเคครับเหมือนกันครับเล็กใหญ่เหมือนกันครับ ครับ อย่ารอก่อนนะครับ มีใครดูไหมครับแถวนี้ ว่า ฮะ
เอาวางต่อจากไกลแหละ
ผมขอโทษนะครับเดี๋ยวตรงนี้สองแถวผมไม่ให้ใครนั่งนะครับ ทราบแล้วนะครับ ทราบนะครับพี่ครับโอเคครับ ผลไม้กับกล้วย เอาไปวางได้เลยนะครับ
อันนี้ใช่ไหม
พี่เอาไข่กับพี่มาเลยไข่ผลไม้พี่อ่ะ
อันนี้ออกไปก่อน เดี๋ยวนี้จับใจไปพี่ชายเล็ก เขาบอกให้ไปเลือกพรมว่าเอาผืนไหน
เอามาเลยผืนไหนก็ได้เอามาเหอะเอามาให้มันปูตรงนี้ได้อ่ะ
อ๋อ แล้วไอ้เนี่ย
ไว้นี่เลยพี่
เอา ว่างเยอะแยะเลยนะ
เราดูกันอีกทีนะกันครับ200ครับอันนี้เล็ก200ครับ ใหญ่300ครับ ด้านหลังเป็นยัน เทวสถานนะครับ แล้วก็ มีเส้นผมอาจารย์นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ